สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็กลับมาพบกับคุณครูสายชั้นอนุบาล 2 เหมือนเช่นเคยนะคะ ในสัปดาห์นี้ค่ะเด็กๆจะได้เรียนรู้ในหน่วยโลกสวยด้วยมือเราค่ะ แต่ก่อนที่เด็กๆจะไปเรียนรู้ในหน่วยโลกสวยด้วยมือเรากับคุณครูเก๋และคุณครูพิมพ์นะคะ คุณครูจำค่ะมีเพลงสนุกๆมาให้เด็กๆได้เต้นเหมือนเช่นเคยค่ะ แต่จะเป็นเพลงอะไรนั้นเด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว ไปรับชมแล้วเต้นไปพร้อมๆกับคุณครูจำกันเลยค่ะ
มาเรามาช่วยกันนะจ๊ะ คนธรรมดากับมือน้อยๆ เพื่อให้โลกของเรารองลอยอย่างสวยงาม เก็บขยะบนทางทุกชิ้น ดูแลพื้นดินสะอาดเข้าไว้ อย่าให้ใครทำลายโลกของเรา ลองชวนคนทางซ้าย ลองชวนคนทางขวา แล้วหันมารวมใจ ก่อนจะเทจะทิ้ง คิดให้เป็นเรื่องใหญ่ แยกขยะให้ได้ก็ไล่เลย อย่ามัวรอใครนะจ๊ะ เราบรรดาฮีโร่น้อยๆ โลกของเรานั้นคอยพวกเธอมาแสนนาน เก็บขยะทุกชิ้นที่เห็น ทำประจำจนเป็นนิสัย แยกขยะให้ได้ กดไลค์เลย กดว้าวเลย ลองชวนคนทางซ้าย ลองชวนคนทางขวา แล้วหันมารวมใจ ก่อนจะเทจะทิ้ง คิดให้เป็นเรื่องใหญ่ แยกขยะให้ได้ก็ไล่เลย อย่ามัวรอใครนะจ๊ะ เราบรรดาฮีโร่น้อยๆ โลกของเรานั้นคอยพวกเธอมาแสนนาน เก็บขยะทุกชิ้นที่เห็น ทำประจำจนเป็นนิสัย แยกขยะให้ได้ กดไลค์เลย กดว้าวเลย กด love เลย
หลังจากที่เด็กๆได้เต้นประกอบเพลงอย่างสนุกสนานไปแล้ว วันนี้ครูเก๋จะพาเด็กๆไปเรียนรู้หน่วยโลกสวยด้วยมือเรา เด็กๆพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ ครูเก๋มีภาพสองภาพมาให้เด็กๆดูนะคะ ภาพที่หนึ่งเป็นแบบนี้ค่ะ ภาพที่สองครูเก๋อยากจะถามเด็กๆว่า เด็กๆเห็นความแตกต่างสองภาพนี้เป็นอย่างไรบ้างคะ แล้วถ้าเป็นเด็กๆ เด็กๆจะเลือกภาพไหนคะ ใช่แล้วค่ะเด็กๆ เด็กๆเลือกภาพที่หนึ่งถูกต้องแล้วค่ะ เพราะว่าภาพที่หนึ่งนั้นเป็นภาพบ้านที่สะอาดน่าอยู่มากๆเลยใช่ไหมคะเด็กๆ การที่เราจะทำให้โลกนี้สวยด้วยมือของเราเนี่ย เริ่มง่ายๆเลยค่ะเด็กๆ เริ่มได้จากที่บ้านของเด็กๆเอง แค่เด็กๆช่วยกันทำความสะอาดบ้านให้น่าอยู่ ช่วยกันปลูกต้นไม้ แยกขยะกันก่อนทิ้ง เท่านี้เด็กๆก็สามารถทำให้โลกนี้สวยได้ค่ะ วันนี้ครูพิมพ์นะคะ จะพาเด็กๆไปรู้จักการแยกขยะกันค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เด็กๆไปเรียนรู้กับครูพิมพ์เลยค่ะ
วันนี้เด็กๆชั้นอนุบาล 2 ก็มาพบกับคุณครูพิมพ์นะคะ วันนี้เป็นวันเปิดเทอมวันแรก วันแรกเราเรียนหน่วยโลกสวยด้วยมือเรา เมื่อกี้เด็กๆไปดูภาพกับคุณครูเก๋แล้วใช่ไหมคะ เด็กๆก็อยากอยู่ในสภาพแวดล้อมที่สวยงาม และไม่มีขยะใช่ไหมล่ะ แต่การดำเนินชีวิตของเรานั้น บางครั้งก็ทำให้เราเนี่ยต้องสร้างขยะขึ้นมานะคะ แต่จะทำอย่างไรให้สภาพแวดล้อมรอบๆบ้านของเราน่าอยู่ เมื่อเรามีขยะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องแยกขยะค่ะเด็กๆ เพราะว่าขยะเนี่ยมันมีหลายประเภทนะคะ วันนี้ครูพิมพ์จะพาเด็กๆไปดูถังขยะที่ใช้เก็บขยะ หรือว่าใช้ทิ้งขยะประเภทต่างๆค่ะ ถังแรกนะคะ ถังขยะสีแดงที่มีรูปหัวกะโหลก ถังนี้นะคะ เอาไว้ใช้ใส่ขยะที่เป็นอันตรายค่ะ อย่างเช่น ขวดน้ำยาที่ใช้ล้างทำความสะอาดห้องน้ำ หรือกระป๋องสเปรย์ที่มีสารเคมีนะคะ หรือจะเป็นถ่านไฟฉาย หลอดไฟ เวลาที่เด็กๆจะทิ้งสิ่งเหล่านั้นน่ะ เด็กๆก็ต้องแยกขยะไปทิ้งที่ถังขยะสีแดง ที่มีรูปหัวกะโหลก แปลว่าเป็นขยะอันตรายค่ะเด็กๆ และถังต่อมาถังที่2เป็นถังขยะสีเขียว เด็กๆสังเกตเห็นไหมคะ จะมีรูปก้างปลาอยู่ เจ้าถังขยะสีเขียวนี้นะคะ เอาไว้ใส่ขยะที่เป็นประเภทขยะจากอาหารค่ะ เวลาที่เรา นำผักมาทำอาหารนะคะ ก็จะทำให้มีเศษผัก เศษเนื้อ เศษขยะ เศษเปลือกผลไม้นะคะ เด็กๆก็สามารถนำไปทิ้งนะคะ ที่ถังขยะสีเขียวนี้นะคะ ซึ่งเราจะสามารถนำมาทำเป็นปุ๋ยหมักได้นะคะ เจ้าขยะเหล่านี้ ในที่ทิ้งในถังขยะสีเขียวที่เป็นขยะจากอาหารเนี่ย สามารถย่อยสลายได้อย่างรวดเร็วค่ะเด็กๆ และต่อมาคือถังขยะสีเหลืองที่เป็นรูปลูกศรนะคะ ลูกศรที่ชี้วนๆกันไปนะคะ แปลว่า ขยะรีไซเคิลค่ะ ขยะรีไซเคิลก็เป็นขยะที่เด็กๆสามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้นะคะ เด็กๆก็จะทิ้ง กระดาษนะคะ ขวดพลาสติกนะคะ ขวดแก้วนะคะนำกลับมารีไซเคิลใช้ใหม่ได้ค่ะ หรือเด็กๆสะสมเอาไว้เยอะๆนะคะ ใส่ถังขยะสีเหลืองไว้ เด็กๆก็นำไปแยกประเภท และนำไปขายได้เงินค่ะเด็กๆ และสุดท้ายนะคะ ถังขยะสีน้ำเงินค่ะ ถังขยะสีน้ำเงินค่ะ จะใส่ขยะมูลฝอยต่างๆนะคะ เช่น ถุงขนมค่ะ แล้วก็กล่องโฟมที่มีอาหารเลอะอยู่นะคะ ใส่พวกขยะมูลฝอยนะคะต่างๆ เด็กๆก็จะต้องนำไปใส่ในถังขยะสีน้ำเงินแบบในรูปนะคะเด็กๆ ทีนี้เด็กๆก็จะรู้แล้วใช่ไหมคะว่า ขยะต่างๆนั้นควรแยกทิ้งลงถังขยะสีอะไร ถุงพลาสติกค่ะ เด็กๆเนี่ยถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ควรใช้นะคะ เวลาที่เราไปซื้อของนะคะ รู้ว่าจะต้องมีของกลับมาบ้านเนี่ย เด็กๆก็ควรจะนำถุงผ้าไปด้วย วันนี้นะคะ ครูพิมพ์ก็มีถุงผ้าค่ะมาให้เด็กๆดูนะคะ เวลาที่ครูพิมพ์ไปซื้อของนะคะ ที่ตลาดนะคะ หรือว่าที่ห้างนะคะ ครูพิมพ์ก็จะนำถุงไปเองนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่ต้อง ใส่ถุงพลาสติกนั่นเองค่ะ เป็นการช่วยลดโลกร้อนด้วยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูพิมพ์ต้องไปซื้อของก่อนนะคะเด็กๆ ครูพิมพ์ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย
วันนี้คุณครูนุกเดินไปเจอขยะเต็มไปหมดเลย อยากให้เด็กๆมาช่วยกันแยกขยะลงถังขยะให้ถูกต้องได้ไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วไปแยกขยะกันเลยค่ะ ขยะชิ้นแรกนะคะ นั่นก็คือขวดน้ำค่ะ เอ๊ะเด็กๆคิดว่าขวดน้ำควรอยู่ในถังขยะประเภทไหนคะ เก่งมากเลย ขยะรีไซเคิลถังสีเหลืองนั่นเองค่ะ เพราะขวดน้ำพลาสติกนะคะ สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้ เราอาจจะดัดแปลงเป็นกระถางต้นไม้ หรือประดิษฐ์เป็นกระปุกออมสินก็ได้นะคะ ชิ้นต่อไปผักนั่นเองค่ะ เอ๊ะผักที่เน่าแล้ว เด็กๆคิดว่าเราควรไปใส่ในถังขยะสีอะไรดีคะ เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ ถังขยะสีเขียว ขยะที่ย่อยสลายได้นั่นเองค่ะ ถังขยะสีเขียวนะคะ เราก็จะใส่เศษอาหารต่างๆ ที่สามารถย่อยสลายได้ง่าย แล้วยังสามารถนำเศษอาหารมาทำเป็นปุ๋ยได้อีกด้วยนะคะ ต่อไปถุงขนมนั่นเองค่ะ ขนมที่เด็กๆรับประทานเสร็จแล้ว เด็กๆคิดว่า ซองของขนมเด็กๆจะไปทิ้งในถังขยะสีใดดีคะ สีฟ้า ประเภทขยะทั่วไปนั่นเองค่ะ ต่อไปเป็นขวดยาฆ่าแมลง เด็กๆคิดว่าควรจัดอยู่ในขยะประเภทใดคะ ใช่แล้วค่ะ ถังสีแดง ขยะอันตรายนั่นเองค่ะ ขยะชิ้นต่อไป ก้างปลาค่ะ เอ๊ะเด็กๆคิดว่าก้างปลาควรอยู่ในถังขยะประเภทใดคะ ใช่แล้วค่ะ ถังสีเขียว ขยะย่อยสลายง่ายค่ะ แล้วมาถึงขยะชิ้นสุดท้ายกันแล้วนะคะ นั่นก็คือ กล่องโฟมที่ใช้แล้วค่ะ เอ๊ะเด็กๆคิดว่า กล่องโฟมควรอยู่ในขยะประเภทใดคะ ใช่แล้ว เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ กล่องโฟมอยู่ในประเภทขยะถังสีฟ้า ขยะทั่วไปนั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ เด็กๆสามารถแยกประเภทของขยะได้ถูกต้องกันทั้งหมดหรือเปล่าเอ่ย ไหนใครสามารถทำได้ถูกต้องทั้งหมด ยกมือให้คุณนุกดูหน่อย โอ้โห เยี่ยมมากๆเลยค่ะ และก่อนที่เราจะจากกันไปนะคะ คุณครูนุกก็มีหนึ่งคำถามมาฝากเด็กๆนะคะ คำถามก็คือ เด็กๆมีวิธีการใดในการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมภายในบ้านและนอกบ้านให้สวยงามได้บ้างคะ เด็กๆ อย่าลืมส่งคลิปวิดีโอตอบคำถาม หรือ เป็นภาพถ่ายนะคะ ส่งมาให้ครูนุกดูกันด้วยนะ บ๊ายบาย